มาดูอาร์ตทอยผีที่น่ารักที่สุดแห่งปีของ 9 Day Collection ขอเชิญทุกท่านพบกับผีป๋องกองกอย เป็นกล่องแบบนี้เลยผีป๋องกองกอยเปิดออกมาเขาก็จะมีการ์ดวางไว้แบบนี้เป็นใบ Certification ผมได้เบอร์ 149ทำมา 199 ตัวในโลกแล้วก็มีการ์ตูนของพี่นิกไขหัวล้อแล้วก็มียันให้มาหนึ่งอัน เจอแล้วพี่ป๋องไปกลับหัวอยู่ทำไมหน้าชัดๆของพี่ป๋องกองกอยป๋องยืนทักทายทุกคน
มาดู prop ชิ้นแรกกันก่อน
อันนี้จะเป็นหมวกของผีป๋องกองกอยเป็นรูปปลาวาฬเป็นลูกชายของพี่ป๋องนั่นแหละครับมาหยิบพี่ป๋องขึ้นจากหลุมไม่ใช่เอาขึ้นจากกอง งานเขาก็ไม่หนักนะหยิบมือเดียวได้พี่ป๋องขึ้นมาวางโชว์หน่อยโอ้โหงานสวยจริงๆดูหน้าพี่ป๋องกันพี่ป๋องตาแดงนอนน้อยปากมีเลือดไปกินอะไรมาหน้าอกก็จะมีเป็ดน้ำกับปลาวาฬดวงใจของพี่ป๋องส่วนนิ้วนางด้านซ้ายก็มีแหวนบอกให้รู้ว่าแต่งงานแล้วห้ามเจ้าชู้ลูกประคำสวยๆมาให้แบบนี้ด้วยปัดไปข้างหลังเขาก็เป็นรองเท้าบอลแฟนคลับจะรู้ดีว่าพี่ป๋องชอบเตะบอลอันนี้ทำในญี่ปุ่นด้วยนะหยิบพี่ป๋องมาดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าเฮ้ยหมวกหล่นแล้วหมวกหล่นราคาตกไหมเนี่ยหมวกไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้โชคดีหล่นใส่กองใจวูบเลยมาไปดูพี่ป๋องต่อกันดีกว่าข้างหลังก็จะเป็นเปียแบบนี้เป็นเหมือนผมจริงๆคือถ้าใครชอบพี่ป๋องหรือชอบผีกองกอยผมว่าตัวนี้น่าเก็บมากมาดูข้างๆกันหน่อยโอ้โหดูเปียข้างหลังดิสวยนะเนี่ยมีผูกโบแดงซะด้วยให้ดูรองเท้าอีกทีหนึ่งเป็นรองเท้าบอลจริงๆเขาก็จะมียันมาให้แปะแบบนี้นะข้างหลังมันเป็นแม่เหล็กก็เลยแปะพี่ป๋องแบบนี้ได้โชว์หน้าดูหน้าพี่ป๋องหล่อๆดีกว่า ดูรายละเอียดของงานสิครับทุกคนโอ้โหมันสวยมากจริงๆว่าคุ้มค่าการรอคอยเกือบปีตั้งไว้ที่บ้านนี่คนเดินผ่านไปผ่านมาต้องมาถามแน่นอนมันตัวอะไรนี่ก็คือรีวิวสั้นๆของผีป๋องกองกอยอยากได้ก็ต้องตามหามาเก็บกันแล้วล่ะงานดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ